ชาวต่างชาติคู่นี้มีชื่อว่าแมทและชาเนียล พวกเขารู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้เดินทางไปทั่วโลก ทั้งสองคนชอบท่องเที่ยวผจญภัย และสัมผัสประสบการณ์ในสิ่งแปลกใหม่ ซึ่งทั้งคู่อยากใช้ช่วงเวลาให้เต็มที่ และได้เจอกับผู้คนใหม่ๆ ได้เจอกับสิ่งที่น่าประทับใจ และได้ชมสถานที่สวยงาม และได้สัมผัสถึงอย่างแท้จริง หลังจากที่ผ่านช่วงเวลามาหลายปี พวกเขาผ่านอุปสรรคมามากมาย ในที่สุดทั้งสองคนก็มาถึงที่ประเทศไทยแล้ว และประเทศไทยเป็นประเทศที่ทั้งคู่สนใจ เป็นประเทศที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม หรือทิวทัศน์ที่สวยงาม และอาหารอันรสเลิศ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยจริงๆ พวกเขาบอกว่าตอนนี้กำลังเดินทางไปที่กรุงเทพ และจะไปขึ้นเครื่องเวลาห้าโมงเช้า เพื่อที่จะไปลงที่ประเทศจีน แล้วต่อเครื่องที่จะไปลงที่ประเทศไทยต่อ ซึ่งเป็นการเดินทางที่ยาวนานจริงๆ ทั้งสองคนเล่าอีกว่า เมื่อไปถึงที่เมืองไทยแล้ว และทั้งคู่ต้องการที่จะพักผ่อนก่อน นั่นจะมีห้องพักที่ดี และสระว่ายน้ำที่สวย เพราะทั้งคู่ได้จองที่พักเอาไว้แล้ว พวกเขาเตรียมสิ่งของไว้เรียบร้อยหมดแล้ว และพร้อมที่จะออกเดินทาง เมื่อพวกเขามาถึงสนามบิน ระหว่างที่กำลังนั่งรออยู่นั้น เขาบอกว่าวันนี้สบายๆ และเขาก็เช็คอินออนไลน์มาแล้ว แต่คนอื่นๆนั้นยังเข้าคิวกันอยู่เลย และต้องกินอาหารว่างรองท้องไว้ก่อน เพราะกว่าจะไปถึงที่จีนก็นานเหมือนกัน เมื่อทั้งสองคนขึ้นเครื่องบินมาแล้ว เธอบอกว่าเธอได้พกถุงเท้า และที่อุดหู มีแปรงสีฟันและยาสีฟัน และที่ปิดตานอน ซึ่งเที่ยวบินที่ยาวนานแบบนี้ เธอได้พกหมอนและผ้าห่มมาด้วย ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีมาก และต่อมาก็ได้เวลากินอาหารกันแล้ว เธอบอกว่าเที่ยวบินของอาหารมื้อแรก จะมีข้าว ผัก มีสลัดผลไม้และก็มีขนมปังด้วย ซึ่งเป็นอาหารบนเครื่องบินที่ดีที่สุดจริงๆ มันอร่อยมาก มันเป็นเหมือนอาหารจีน ที่มีข้าวและผักเยอะมาก และเขากำลังกินผักสลัดที่เป็นมังสวิรัติอยู่ เมื่อทั้งสองคนมาเห็นเครื่องดื่มของจีน ทั้งคู่บอกว่าเคยเห็นสิ่งนี้อยู่ในออนไลน์มากมายเลย และเป็นสิ่งที่พวกเขาชื่นชอบที่สุด ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังนั่งรออยู่นั้น เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยกระฉับกระเฉง ทั้งคู่เลยซื้อกาแฟมากิน และกาแฟนี้มันดีจริงๆ หลังจากนั้นพวกเขาก็ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากิน และเป็นแบบวีแกนด้วย เขาบอกว่ารสชาติบะหมี่นี้ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยกินมา มันดีและยอดเยี่ยมมาก และเธอก็ได้ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากินเพิ่มอีก และเขาบอกว่า พวกเขาทั้งสองคนเป็นคนที่กินกันเยอะมากจริงๆและต่อมาทั้งคู่ก็มาถึงที่เมืองไทยกันแล้ว พวกเขาดีใจมากๆตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลย ทั้งสองคนบอกว่าได้ใช้บริการ Grab Taxi และเขาก็แนะนำว่าถ้าจะใช้บริการ Grab ซึ่งมันเหมาะสำหรับการเรียกบริการแท็กซี่และการสั่งอาหารดีๆมากิน เขาเล่าอีกว่าเขาได้เรียก Grab จากสนามบินไปที่โรงแรม และใช้เวลาในการเดินทางประมาณสิบเก้านาที ค่าใช้จ่ายอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทเขาบอกอีกว่าอย่าไปซื้อซิมการ์ดที่สนามบิน ให้มาซื้อที่เซเว่นจะดีกว่า เพราะมีราคาที่ถูกกว่ามาก และต่อมาทั้งคู่บอกว่าที่พักของพวกเขานั้น อยู่ติดกับสวนสาธารณะจริงๆและอยู่ห่างจากสนามบินไปประมาณยี่สิบนาที มันดีที่อยู่ใกล้กับสนามบิน ซึ่งมันง่ายต่อการเดินทางและก็สะดวกดีอีกด้วย และการต่อเครื่องนั้น มันทำให้ทั้งสองคนเหนื่อยล้าจากการเดินทางจริงๆและในตอนเช้าทั้งคู่จะไปที่เซเว่น เพื่อที่จะซื้ออาหารและน้ำดื่ม เมื่อพวกเขาซื้อของกินมาแล้ว และนำมากินที่ห้องพัก เขาได้กินคอนเฟกกับนมอัลมอนด์หนึ่งกล่อง มันมีรสชาติที่หวาน หลังจากที่ทั้งสองคนได้พักผ่อนกันเต็มที่แล้ว ทั้งคู่ได้มาที่แหล่งน้ำที่มีสวนสาธารณะที่กว้างใหญ่ด้วย เธอบอกว่าเธอได้พักผ่อนและใช้ชีวิตสบายๆเพื่อให้ร่างกายนั้นได้ปรับตัวกับอากาศที่ร้อน และให้หายเหนื่อยจากอาการไม่ล้าด้วย เธอได้พักผ่อนได้กินอาหาร แล้วได้ไปสระว่ายน้ำและได้ไปเดินเล่นบริเวณแถวๆที่พักของพวกเขาไปเรื่อยๆเธอบอกว่าหลังจากที่ได้พักผ่อน และปรับความสมดุลในร่างกาย จนร่างกายดีขึ้นมากแล้ว และทั้งสองคนก็จะไปกรุงเทพกันต่อ ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่อยู่แถวชานเมืองและที่พักตรงนี้ก็อยู่ใกล้สนามบิน และจะไปกรุงเทพในวันพรุ่งนี้ พวกเขาตั้งใจจะไปดูตลาดกลางคืนและไปวัดด้วย ซึ่งเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ที่จะได้สัมผัสชีวิตในกรุงเทพแล้ว โดยสวนสาธารณะแห่งนี้จะมีคนมาปั่นจักรยาน มาวิ่งออกกำลังกาย มาเต้นแอโรบิกมานั่งเล่นริมน้ำมาให้อาหารสัตว์และที่นี่ก็เงียบสงบมากจริงๆเมื่อทั้งสองคนขึ้นมาบนห้องพักแล้ว เขาบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ และจะไปที่ถนนข้าวสารด้วย ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญจะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย มีป้อมปราการมีพระราชวังและก็มีวัดด้วย และอีกสักพักก็ถึงเวลาที่ทั้งคู่จะไปเดินเล่นสักหน่อย สถานที่ที่พวกเขาจะไปนั้น จะมีสินค้าและอาหารขายอยู่มากมาย มีน้ำลำไย มีทุเรียน มีลูกชิ้น มีแมลงทอด เขาบอกว่าที่นี่มันเจ๋งมาก เหมือนกับการจัดงานปาร์ตี้สังสรรค์เลย และในวันเสาร์ก็มีของขายอยู่มากมาย ซึ่งก็มีชาวต่างชาติคนอื่นๆ มาเที่ยวที่นี่กันด้วย มันเป็นการท่องเที่ยวที่ได้เห็นทุกอย่าง และได้เห็นสิ่งสวยงามของที่นี่ มันน่าทึ่งมาก เธอบอกว่าเธอเคยไปพักในที่ที่คนท้องถิ่นอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ ได้ลองสัมผัสความเป็นท้องถิ่นนั้นๆด้วย ที่นี่ดูมีชีวิตชีวา และครึกครื้นจริงๆเลย เขาบอกว่าเราทั้งสองคนรู้สึกประทับใจมาก การที่ได้มาที่นี่มันคุ้มค่ามากจริงๆ และทั้งคู่ตั้งใจมาที่เอเชียมานานหลายปีแล้ว และในคืนนี้พวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกดีมาก ซึ่งสถานที่ตรงนี้จะเป็นป้อมพระสุเมรุ และภายในงานจะมีการจัดแสดงศิลปะไทยแบบดั้งเดิมด้วย และผู้คนก็มาเที่ยวในงานกันเยอะจริงๆ หลังจากที่ทั้งสองคนเดินเล่นไปแล้ว และจะไปหาของกินกันต่อ ทั้งคู่เล่าว่าตลาดที่เพิ่งไปมาเมื่อกี้นี้ทำให้พวกเขานั้นรู้สึกตะลึงกับบรรยากาศภายในตลาดที่อยู่ตามท้องถนน เลยทำให้ทั้งสองคนรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้อยู่ที่นี่ และในตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มหิว เพราะว่าเดินกันมานานมาก ยังไม่ได้ดื่ม ไม่ได้กินอะไรกันเลย และพร้อมที่จะเติมพลังกันแล้ว ระหว่างที่พวกเขากำลังรอข้ามถนนอยู่นั้น เขาบอกว่าการจราจรที่อเมริกานั้น ต้องรอสัญญาณไฟจราจรประมาณสิบนาที ซึ่งต้องรอนานมากกว่าจะได้ข้าม เมื่อทั้งสองคนเดินมาเรื่อยๆ ทั้งคู่บอกว่าเซเว่นที่เมืองไทยจะมีอยู่ทุกจุดทุกสถานที่ และต่อมา พวกเขาก็มาถึงที่ร้านอาหารกันแล้ว ทั้งสองคนได้สั่งข้าวผัดสับปะรด ผัดไทย น้ำผลไม้ และน้ำผลไม้ที่ช่วยล้างพิษในตับด้วย ทั้งคู่บอกว่าเครื่องดื่มที่สั่งมานั้น มันมีขนาดใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้อีก และดื่มได้ทั้งคืน ดื่มจนบวมเลย และพวกเขาก็พากันหัวเราะออกมา หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จแล้ว เธอบอกว่ากินจนอิ่ม เหมือนกับคนกำลังมีเด็กอยู่ในท้องเลย เธอมีความสุขมากจริงๆ และต่อมา ทั้งสองคนก็มาที่ถนนข้าวสาร ซึ่งทั้งคู่ไม่ชอบที่นี่เลย เขาบอกว่าส่วนมากผู้คนชอบมาที่นี่กัน เพราะว่ามันมีราคาถูกและก็เจ๋งด้วย มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน พวกเขากินจนอิ่ม และมีความสุขมากจริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า สร้างความทรงจำที่ยอดเยี่ยม การใช้ชีวิตมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า เยี่ยมไปเลย คู่ของคุณเจ๋งมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า อย่าไปทางเหนือ มันมีควันที่ปกคลุมเยอะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ